กี่โมงแล้ว นักแสดงขึ้นรถเลยค่ะ ใครตัวเล็กขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ขึ้นนะ
เอายาย ยายเจ้าคอยหลอกเล่น
เอาก็จะมาไหว้ใครนางแหม่
บอคอยอยากเล่นซื้อๆอู้หน่อยใหญ่
อ๋อ อ๋อ
หน่อยมือจ้า
โอ้ยยับยับยับ โอ้ยยับยับ
แล้วถอดรองเท้าเรียบร้อยด้วยนะ
อะไรบ่อะไรบ่
แต่เดิมก็คือวงกันตรึมเราจะใช้เป็นตัวโลโก้ก็คือ เอ็ม จี น้ำผึ้งกรุ๊ปที่เรารู้จักกันเนาะที่เราเคยได้ยินกันมาทีเนี้ยหยุดหยุดหยุดใช้หยุดเรียกไปช่วงหนึ่งละก็ใช้แค่ว่าวงกันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ทีนี้ด้วยความที่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว แล้วก็ด้วยวิกฤตแล้วก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้ตัวพิมพ์เองเนี่ยหรือตัวน้าเองอะ ต้องการจะเขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนระบบของ การแสดงโดยเฉพาะสมาชิกประเภท นางรำนะเพราะว่าในวงกันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์เนี่ยน้าจะขอแบ่งเป็นเป็นแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นประเภทของดนตรีประเภทของนางรำประเภทของนักร้องให้เห็นชัดเจนไปเลย เพราะว่าจะง่ายต่อการดูแลแล้วก็ควบคุมด้วย ภายใต้ระเบียบแล้วก็ข้อตกลงต่างๆที่ได้ร่างไว้แล้ว
ครูมาศึกษาคำว่าแม่หมายถึง ผู้ที่มีประสบการณ์เป็นชั้นครู ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กเยาวชนประชาชนทั่วไปอื่นๆได้ เขาเรียกว่าแม่ครู เพราะฉะนั้นหนูจะสังเกตเห็นว่านิสิตนักศึกษามาเนี่ยไม่เคยเรียกครูเลยแต่เรียกเพื่อนว่าแม่ นะคะ แม่ไม่ใช่ว่าผู้ที่มีอายุเยอะมากมายเพราะฉะนั้นการที่เขาให้เกียรติ คำว่าแม่นั้นถือว่าบุคคลคนนั้นต้องสำรวจว่า เราพร้อมแล้วอย่างที่จะรับคำว่าแม่จากคนที่เขาเรียก แม่ของเขาก็คือแม่แบบ ตีความไม่ได้ลูกแม่ที่เขาเรียกนั่นคือแม่แบบ แบบพิมพ์ แบบที่แม่นี้แหละที่จะพิมพ์นิสิตพิมพ์นักเรียนพิมพ์นักศึกษาให้ออกมาตามแบบที่ประเทศชาติต้องการ
ที่ห้าก็จะให้คนทาง ซ้าย ใช่ คนทางซ้ายให้ทำท่าอย่างนี้คนทางขวาให้ทำอย่างนี้ อืมนี่คนนั่ง
ใช่ของนอก ทีนี้ขอมิสควีนสั่งเลยนะคะว่าใคร ไปซื้อผลไม้อีกฝั่งหนึ่งแต่รถจอดทางตลาดไนท์แล้วฝนตกพอดีพี่เจี๊ยบงั้นพี่เจี๊ยบเอาเอาตังไปนะพี่เจี๊ยบบอกว่าไปเอารถมาก็เลยเอาพี่เจี๊ยบไปกันพิมก็เดินแล้วฝนก็ตกหนักวู้เปียกหมดเลย กันแกล้งจน
โอ้เปียกหมดเลย
โอเคเย็นนี้ไม่ต้องอาบน้ำ เดี๋ยวไม่ได้อาบน้ำ แกะแกะแกะได้ไหม
อ๋อบ่ได้น้อยได้ลูก นั่นมันน้อยน้อยน้อย
ถ้าเราแม็กคือมันเปิดไม่ได้
จะเลือกสีนม
ถ้าถ้าแม็กคือมันเปิดไม่ได้เราก็ดู ในแม็กอ่ะ ถ้าไม่อร่อยไม่เอาในแม็กอ่ะในแม็กหน่อยแม็กแม็ก แม็กอยู่ในไอ้นั้นอ่ะ
แม็ก
ลังลังผ้าน่ะ ลังผ้าอยู่ข้างนอก
ลังผ้าอยู่ข้างหน้าเลย
อันไหนเสร็จแล้วก็หนีบไว้อ่ะ
มาเด้อมาช่วยกันก่อนอีสานก่อน บุรีรัมย์ ศรีสะเกษถ้าไปก็สวยดี ฝีมือเยี่ยม ได้มา ก็ฝีมือเยี่ยมลวดลายมา
Three, two, one.
ตาโคโคสิต
น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์
พิมพ์ พิมวลี
ลูกเจี๊ยบ อุไรวรรณ
เจนนี่จิราพร อ้อน พรณภา กรีน ปรารถนา
โรส กนกวรรณ
มะเหมี่ยว พัทราพร
ป๊อป อมิตา
อุ้ม จันทิรา ชมพู่ รัตนมณี เฟิร์น สรัญญา